ใจครวญเพลงรักอัมพวาฟ้าคราม เมืองลือนาม ดินแดนอุดมสมบูรณ์
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส.สาขาอัมพวา ในสังกัดสำนักงาน ธกส.จังหวัดสมุทรสงคราม สังกัดกระทรวงการคลัง ตั้งอยู่บนถนนสมุทรสงครามบางแพ ตำบลอัมพวา อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม สามารถเดินทางได้สะดวก เนื่องจากอยู่ติดกับถนนใหญ่ มีป้ายบอกสถานที่ตั้งชัดเจน และมีระบบขนส่งสาธารณะเข้าถึงง่าย ลูกค้าของธนาคารส่วนใหญ่จะใช้รถจักรยานยนต์ และรถยนต์ส่วนตัวในการเดินทางเข้ามาใช้บริการ ซึ่งทางธกส.สาขาอัมพวา ได้จัดสถานที่จอดรถไว้อย่างกว้างขวาง สะดวก และปลอดภัย มีจำนวนที่จอดรถเพียงพอต่อจำนวนผู้เข้าใช้บริการในแต่ละวัน เพื่อรองรับการใช้บริการของลูกค้าทุกช่วงเวลา ธนาคารจึงเปิดให้บริการตามวันและเวลาราชการ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 15:30 น.โดยไม่หยุดพักเที่ยง และมีการจัดสรรพนักงานผลัดเปลี่ยนกันให้บริการอย่างต่อเนื่อง ธกส.สาขาอัมพวา ออกแบบผังงานและระบบการให้บริการ โดยคำนึงถึงความสะดวก รวดเร็ว โดยจัดทำระบบคิว เพื่อให้บริการอย่างเป็นธรรม ด้วยเครื่องกดบัตรคิวอัตโนมัติ ที่จุดก่อนเข้ารับบริการ มีพนักงานคอยคัดกรองผู้เข้ารับบริการเบื้องต้น ในจุดให้บริการ มีป้ายจัดทำบอกขั้นตอนการบริการ และป้ายฝากถอนชำระหนี้ที่ชัดเจน เพื่อสร้างความเข้าใจให้กับลูกค้า และสร้างระบบงาน ที่สามารถอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าได้ พร้อมทั้งจัดให้มีเจ้าหน้าที่ เพื่อรองรับปริมาณของลูกค้าได้อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน เพื่อให้บริการเข้าถึงกลุ่มลูกค้าทั่วไป กลุ่มลูกค้าผู้สูงอายุ ผู้พิการ และสตรีมีครรภ์ได้อย่างสะดวกและครอบคลุม ทางธนาคารจึงออกแบบให้มีจุดบริการ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณชั้นหนึ่งของอาคาร โดยจัดทำป้ายบอกทิศทางในการเข้าถึงจุดบริการต่างๆ สามารถสังเกตได้ง่าย พร้อมทั้งจัดพื้นที่อำนวยความสะดวก ได้แก่ พื้นที่พักคอย ทางลาดสำหรับจุดรถเข็น จุดบริการพิเศษให้ลูกค้ากลุ่มเปราะบาง ใช้รถเข็นเข้ารับบริการได้อย่างสะดวก และไม่มีสิ่งขวางกั้น ตลอดจนเพิ่มช่องทางการบริการแบบออนไลน์ โดยลูกค้าสามารถทำธุรกรรมทางการเงิน ขอสินเชื่อ ผ่านทางแอปพลิเคชัน A-Mobile Plus และ BAAC Family รวมถึงการจองคิวเข้ารับบริการผ่านช่องทาง AQ พร้อมทั้งการติดต่อสื่อสาร สอบถาม หรือแจ้งปัญหา กับพนักงานผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Facebook ธกส.สาขาอัมพวา ซึ่งธกส.สาขาอัมพวานั้น มุ่งเน้นการพัฒนาองค์กรให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ยกระดับงานการเงินให้ครบวงจรและทันสมัย เพื่อขับเคลื่อนองค์กรให้เท่าทันสังคมดิจิทัลในอนาคต พร้อมส่งมอบบริการที่มีคุณภาพ สะดวก รวดเร็ว ให้แก่ประชาชนทุกกลุ่ม เข้าถึงได้ง่าย ตามหลักมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก และตามวิสัยทัศน์ของธนาคาร ธนาคารเพื่อพัฒนาชนบทอย่างยั่งยืน
เสียงเพลงอดีตร้อยกรองกวีมโหรีกล่อม หอมความรักปั่นฝันตรงรุ่งรวงชื่นสวงนักเอ่ยบทเพลงรัก แผ่นดินทินแดนนั้นไม่เคยจะเลือนจางจากใจของเรา สายทานเย็นช่ำน้ำใจของเราใส เย็นเป็นหนึ่ง น้อมนำคำหนึ่งซึ่งคุณค่าคนสมุทรสงคราม บทเพลงรัก ถิ่นแดนแผ่นดินแสนดีงามอยู่ในความทรงจำรักอัมพวา
อยู่ในความทรงจำรักอัมพวา อยู่ในความทรงจำรักอัมพวา อยู่ในความทรงจำ